ดูอยู่พี่ก็ พี่ก็ดีใจที่แบบเอออันนี้พูดแบบซีเรียสพี่ก็ดีใจที่เห็นเธอแบบ
อ่า โอ้ยฟอร์ด ฟอร์ดก็ได้ฟอร์ดก็ได้พี่แพรรี่มาเยอะนั่นแหละฟอร์ดก็ได้เตงมาเยอะนั่นแหละ
อืม ได้อะไรได้ตะขาบเหรอ
ก็ได้หลายอย่างอ่ะ
ตะขาบใช่ไหม
ได้หลายอย่างอยู่ก็
ใครตะขาบให้ใช่ไหม
ให้พูดได้ไหมล่ะ
เออบอกว่าอย่าติดเล่นนะเดี๋ยวเพราะว่า
ไม่เล่นไม่เล่น
เนี่ย ทุกคนข้อเสียของฟอร์ดมันอย่างหนึ่งคือมันชอบติดเล่นแล้วมันก็พูดไปเรื่อย
อ่า
แล้วพอนางพูดไปเรื่อยอ่ะคนก็จะแบบจับคำพูดนางไปมโนอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นหรืออะไรแต่ว่า ในฐานะที่ดิฉันน่ะเคยคบกับนางใช่ไหมดิฉันก็จะเข้าใจจริงๆนางคนไม่มีอะไรหรอก บางทีนาง feel นางเหมือนนางแบบสายคอนเทนต์ใช่ไหมเขาเป็นเขาเป็นเด็กสายคอนเทนต์เขาก็จะแบบชอบลงอันนู้นอันนี้พอลงปุ๊บ
อ่า
อ่ะคนก็ไปจับโยงอันนี้ไม่ได้พูดว่าจะปกป้องน้องหรืออะไรนะแต่คนก็จะไปโยง
อ่าอ่า ผมก็เพิ่งเคยโดนปกป้องนะเนี่ย
น้องว่าเออแบบนู้นแบบนี้แต่เราเข้าใจว่านางอ่ะเป็นสายคอนเทนต์อะไรที่นาง ลงนางทำแล้วมันเป็นแบบเออมันมี engage นางก็ทำตาม feeling ของนางอะไรอย่างนี้เราก็เข้าใจ
อ่า
ใช่ไหมอ่ะเธอทำเพราะอย่างนั้นใช่ไหมอ่ะฟอร์ดเธอลองบอกคนดูสิ
อ่าใช่ครับใช่
เออแล้วก็อธิบายบ้างเวลาที่เออคนเข้าใจผิดมาคอมเมนต์อย่างโน้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
รู้สึก
เออบางทีเราก็ต้องอธิบาย
แก้มแดงอะนี่ไปทำอะไรมาเนี่ยเจ๊ไปทำอะไรมาเนี่ยแก้มแดงอะนี่
แก้มแดงอะไร
เขินบ่หรือยังไง
อ๋อไม่เขิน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  แยกแยะความรู้สึกได้ไม่เขินพี่จะไปเขินเธอทำไม
เออเก่งเก่ง เออมันก็ต้องมีบ้างเนี่ยแบบว่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยนั่นน่ะเขินจนตาแดงแล้วน่ะ
ดูจากสายตาก็ได้อาดูจากสายตาพี่ก็ได้อ่ะ
เออเออพี่เหรอครับ
พี่ก็พี่เป็นรุ่นพี่เธอ
อุ๊ยมาม่าน่ากินเนาะ
ใช่นี่ เออ
สวยเหมือนเดิมเลยห้องนี้มันคุ้นๆเนาะว่าไหม
ใช่ มันก็คุ้นหมดแหละแต่ถ้าว่าห้องพี่คุ้นห้องเธอก็คุ้นมันก็คุ้นหมดแหละ
อืม เหมือนเหมือนเคยนอน <laughs>
มันจะไปไม่คุ้นอยู่ห้องเดียวมันเป็นไปไม่ได้หรอก
เอ้ย เก่งเก่งกับผมสวยมาก
เนี่ยแล้วได้เห็นไหมพอเธอพูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยอีพวกคอมเมนต์เนี่ยมันมโนไปถึงไหนแล้วเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยมันไปถึงนู่นถึงนู่นถึงนี่แล้วเนี่ยอีคนคอมเมนต์เนี่ย
พี่น้องพี่น้อง
เออพูดให้บอกเขา
เออ เจ๊เขา
ทุกคนฉันไม่ติดนะพูดตรงๆว่าเออคุยกับน้องได้คุยได้ พี เค กันอะไรกันเพราะว่าไม่เคยมีความรู้สึกเกลียดน้องเลยไม่เคยเกลียดน้องไม่เคยอะไรน้อง
จริงเหรอเลยดีเจ๊เอาตรงๆ ไม่เคยเกลียดเลยเหรอ
ไม่เกลียดไม่เคยเกลียด เกลียดจะไปเกลียดทำไมมันไม่มีเหตุผลให้คนต้องเกลียดกันถ้าพี่จะเกลียดเธอจริงๆพี่
เออ
unfollow เธอทุกช่องทางไปแล้วนะแต่พี่ไม่ทำเพราะว่าพี่ไม่มีเหตุผลว่าพี่จะต้องรู้สึกเกลียดอะไรเธอ
เออ น่ารัก
เราไม่ได้จากกันด้วยความรู้สึกที่ อะไรที่มันเป็นแบบ เรื่องที่มันแบบ
อืม
เธอก็ไม่ได้ทำอะไรให้พี่นี่หรือพี่ก็ไม่รู้นะว่าพี่ทำอะไรให้เธอหรือเปล่าแต่ว่าในมุมของพี่อะพี่รู้สึกแค่ว่า
ทำทำเจ็บมาก
เออไม่รู้อาจจะเธอก็ค่อยไปอธิบายให้กับกลุ่ม เอฟ ซี เธอแล้วการเธอก็ไปพูดแต่ว่า
มาก เจ็บมาก
อะไรนะ เนี่ยอย่าอย่าไปพูดอย่างนี้เธอติดเล่นอย่างเงี้ยเห็นเปล่า เนี่ยทุกคนดิฉันบอกแล้วว่าฟอร์ดมันเป็นคนแบบเนี้ยแล้วเนี่ยแล้ว
อ่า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 
แล้วเดี๋ยวมันพูดแล้วเดี๋ยวคนก็เอาไปปั่นนะ
อ่า
เออมันพูดมันพูดไปเรื่อยจริง มันพูดไปเรื่อย
น่ะเขินแล้วน่ะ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 
ไม่เขินไม่เขินไม่เขิน
โอ้เจ๊ฝัดอยู่มาตั้งนานฝัดจะไม่รู้ยังไงว่าแบบเจ๊เก็บหน้าดึงหน้าเก่งมากเลย
ไม่เขินไม่เขินเลย จะเขินทำไม เขินในฐานะอะไรอะถ้าจะต้องเขิน
พี่น้องไง
ไม่พี่น้องไม่ต้องยิ่งไม่ต้องเขินเลย
โอ
และยิ่งคนเคยรู้จักกันจะเขินไปทำไมเพื่ออะไร
้ อืม
อ่ะ <laughs> เออใช่ไหม อ่ะ <laughs> เออ เออแค่นั้นเลย
อ่า
อ่าทำไม
แล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ยถามได้ไหมเนี่ย
ได้ถามได้หมดตอบได้หมดเลย
ก็เห็นข่าวอยู่
คือเลิกกับแฟนใหม่แล้วเหรอ
อืม
ก็จบไม่สวย แต่ก็
ทำไม แต่ทำไมจบไม่สวยตอนนี้ก็ยังสวยอยู่นะ
ความหมายถึงความสัมพันธ์ค่ะ
อ๋อ
อย่าอย่าอย่าติดเล่นความสัมพันธ์ความสัมพันธ์จบไม่สวย
อืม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 
ก็จบไม่สวยก็จบไม่สวยไป
<laughs>
อ้าวทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้กินมาม่าเหรอ
กินมาม่าเพิ่งกลับมาไงวันนี้ไปอัดโหนมา
โหนอะไรครับ
สองเทป อัดโหนมาสองเทปไม่ได้กินข้าวกินอีชัยเอาอะไรให้กินเอาอะไรให้กินไม่รู้ฟุตลอง
เฮ้ยแต่ผอมลงนะเนี่ย
แอป
<laughs>
บีบหน้าฉ่ำเลย บีบหน้า บีบหน้าให้ดูหน้ายาวๆทำไงก็ได้ให้แอปมันดูแบบหน้ายาวๆใส่ผมเยอะ
มาแต่แต่แต่ว่าแต่ว่ามาไลฟ์รอบนี้คือฟอร์ดจะไม่มีทัวร์ใช่ไหมเนี่ย
ๆก็ไม่ก็อย่าติดเล่นสิแล้วก็อย่าพูดอะไรให้มันคุ
เอาแล้วแล้วถ้า
คลุมเครือเพราะว่าพี่อ่ะสามารถอธิบายและสามารถพูดได้ว่า
แต่แต่แต่พี่แพรก็เก่งเนาะ
เออพี่ชัดเจนก็คือเป็นคนชัดเจนพี่ชัดเจนพี่เป็นคนชัดเจนนะพี่ก็บอกว่า
อืม
พี่ไม่ได้เกลียดโกรธอะไรกับเธอ และคนเราเมื่อมันไม่ได้เกลียดโกรธกันน่ะต่อให้สถานะมันไม่เหมือนเดิมมันก็ไม่ได้มีเหตุผลที่
อืม อ่าอ่าอ่า
ที่เราจะ คุยกันไม่ได้หรือว่าอะไรไม่ได้มันไม่มีถ้าถ้าสมมตินี่ในทางกลับกันต่างหากถ้ามีคนบอกว่าเออ เนี่ยน้องขอ พี เค มาแล้วพี่แพรรี่ไม่กดรับหรือว่าเนี่ยเออน้อง พี เค ได้แต่ทำไมพี่แพรรี่นู่นน่ะมันก็คนก็จะมองว่า พี่ต้องมี something อะไรบางอย่างกับเธอก็คือยังโกรธเธอเกลียดเธอหรืออะไรแบบเนี้ยพี่ก็แฟร์ๆพี่ก็เอาขึ้นให้ดูเลยว่าไม่มีก็คือไม่มี
อ่าแล้วแล้วแล้วไม่เกลียดใช่ไหม
จะไปเกลียดทำไม
ไม่เกลียดแล้วรักไหม
ก็พี่น้องกันไง
<laughs>
ก็เป็นพี่น้องกัน
เอาไม่กล้าตอบนี้
ตอบอะไรถ้าให้รักก็คือถ้าให้รักแบบแฟนมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า
แบบถ้าแบบรักแบบพี่น้องอ่ะเจ๊ก็ไม่กล้าตอบนะ
ก็ถ้าเป็นพี่น้องอ่ะรักก็เอ็นดูแบบพี่น้องเพราะว่าเป็นพี่น้องกันแต่ว่า
เออเออ อ่า
ถ้าถ้าถามว่ารักแบบแฟนไม่ได้รักไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เป็นแฟนกัน ใช่ไหม เออพี่ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดกับเธอเป็นแฟนตั้งแต่วันแรกที่พี่ตัดสินใจแบบ move จากเธอก็เราก็ไม่ได้เป็นแฟนกัน
อ่า อ่าได้ครับโอเคงั้นพี่พี่จ้างไหมเนี่ยจ้างจ้างฟอร์ดไปไลฟ์ขายทุเรียนไหมเนี่ย
จ้างอะไร
จ้างเนี่ยในนามแบบพี่น้องอย่างเงี้ยไลฟ์ขายทุเรียนอะไรเงี้ย
ดูก่อน
เออดูต้องคิดเยอะด้วยเหรอ
ฮะ
ต้องคิดเยอะด้วยเหรอ
เราดูดูก่อนว่าค่าตัวแพงไหมคุ้มไหม
ไม่แพงไม่แพงเท่าเดิมเท่าเดิม
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันเออมาแล้วคุ้มไหมอะไรไหมทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องใหม่ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
แล้วแล้วฟอร์ดจะไปนอนไหนล่ะทีเนี้ย
หมื่นเจ็ด
มีรีสอร์ทแถวนั้นไหม
นี่ไงไอโรงงานไงโรงงานขายปลากางเต็นท์นอนได้คนงานทั่วไปเดี๋ยวให้อีชัยนอนเป็นเพื่อน
เออว่ะดีเลยว่ะดีนะมีพี่ชัยอยู่โอ้ไม่งั้นยาก เห็น
อืม
เห็นกินแล้วรู้สึกหิวเลยอ่ะ
ไปหาอะไรกินสิ ตลาดอะไรนะตลาดอะไรที่เธอไปน่ะ
เอ่อ ตลาดรถไฟเหรอที่เคยไปอ่ะ
เออตลาดนั่นแหละไปเลยจ้า
เคยไปกับใครรู้ไหม
ไปมอไซค์ไปเลยจ้า เงินมอไซค์ไปเลยจ้ะ
เคยไปกับใครรู้ไหม
หล่อนก็ไปกันหลายคนแหละหล่อนไม่ต้องมาแบบมาจะพยายามบิ้วหรอกหล่อนก็ไปหลายคน
อ๋อไปหลายคนไป
เออกับเพื่อนหล่อนกับอะไรนั่นน่ะ
เออ <laughs> อาม่าน่ากินนะ
อืม
อืมแต่เจ๊สวยมากเลยอ่ะวันเนี้ยดูดีมาก
สวยทุกวันอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันคนรักตัวเอง
อืมฟอกก็ฟอกก็รักตัวเองเหมือนกันช่วงเนี้ยรักตัวเองมาก
ดี ดีแล้ว
เพราะแบบ เจ็บมาเยอะไง
อืมรักแบบนี้ไม่มีวันเจ็บปวดนะฟังคำพี่ไว้นะ
ได้ได้ครับเฮีย
รักแบบนี้ไม่มีวันเจ็บปวดเป็นพี่น้องกันเป็นพี่เป็นพี่น้องกันก็ไม่มีวันต้องเสียใจแน่นอน
แบบไหนอะแบบไหนแบบ เออพี่น้องกันเนาะแล้วพี่น้องแบบ ท้องชนกันอะไรเงี้ยมันผิดปกติ
ไปเนี่ยพูดไปเรื่อยนะ เนี่ยทุกคนเชื่อยังว่าฟอร์ดมันเป็นคนพูดไปเรื่อยจริงๆมันพูดไปเรื่อยเลยอย่าคิดว่ามันแบบบางมุมอ่ะมันเหมือนโตนะแต่ว่าบางมุมมันไปเรื่อย
อ่าเจ๊ก็จำได้เยอะนี่
แต่ไม่เยอะคืออะไร
จำเรื่องฟอร์ดได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะคนเคยคบกันคนมันเคยคบกันเคยอยู่ด้วยกันมันก็ต้องรู้ว่าเออเป็นยังไง
อ่าอ่าอ่า
ใช่ปะล่ะ อ่ะพี่ก็ต้องรู้ก็ว่าอ่ะเธอเคยคบกับพี่
แต่แต่ฟอร์ดไปดู
พี่แยกแยะได้
ฟอร์ดไปดูมา ฟอร์ดฟอร์ดปกติฟอร์ดโดนด่าเลยนะแต่ทำไมคนนี้เจ๊แบบปกป้องดีจังเลยเนี่ย
ปกป้องยังน้องก็ยังเด็กน้องเด็กกว่าเธออีกตั้งเยอะนะเธอพี่ก็ปกป้องอ่ะพี่ไม่ปกป้องยังไงวันที่พี่ออกรายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์พี่ไม่ว่าร้ายให้เธอสักคำเลยนะฟอร์ดพี่เคยว่าร้ายให้เธอไหมอ่ะถ้าพูดแบบซีเรียส
เอ้า ฟอร์ดก็ นะ น่ารักที่สุดน่ารักที่สุด น่ารักมาก
ฮะพี่เคยว่าร้ายให้เธอไปพี่ไม่ว่าร้ายให้เธอเลย อะไร
มีขอติดเล่นแต่จริงใจ
อืม
อืม
ทุกคนฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะสองหมื่นกว่าคนฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ
เฮ้ย
ส่งของขวัญมาด้วยเด็กมันจะได้รู้ว่ามัน <laughs> มีคนส่งของขวัญมาค่ะทุกคน
มีคนบอกว่าฟอร์ดยิ้มจนฟันแห้งเฮ้ยฟอร์ดฟันเยอะไง
ส่งของขวัญมาค่ะ
<laughs> ส่งของขวัญให้ด้วยครับส่งของขวัญให้ด้วย
เอออ้อนที่อ้อนอ้อน เอฟ ซี เธอสิไป
เอ้ยเจ๊ชอบรู้เนาะฟอร์ดแบบ
เออ
มีลูกอ้อนมีอะไรอย่างเงี้ย
ฉันเป็นคนใส่ใจรายละเอียดกับความรักทุกครั้งค่ะ
อุ้ยแต่ก็จำแต่ก็จำได้
ไม่ใช่เธอทุกคนทุกคน ทุกคนฉันจำได้หมด detail อะไรของคนที่เคยเป็นแฟนฉันฉันจำได้หมดไม่ใช่แค่เธอ
เอาแต่ แต่แต่แต่พูดแบบนี้ พูดแบบนี้ฟอร์ดก็จำได้อะ
ไม่ใช่แค่เธอทุกคน
พูดแบบนี้ฟอร์ดก็จำได้เหมือนกันรายละเอียดจำได้ทุก
ทุกคน เออทุกคน
detail เลย
ทุกคนทุกคน
ขนาดเท่าไหนอะไรยังไงเนี่ยว่าจำได้
เนี่ยเห็นไหมทุกคนก็เห็นไหมมันเป็นอย่างเงี้ย นี่แหละนี่แหละคือนิสัยมันทุกคนเลยดิฉันเรียกมันได้นะเพราะมันเป็นน้องดิฉันนะ
เอาแล้วไม่ แล้วไม่ดีเหรอ
ดิฉันมองว่ามันเป็นน้องดิฉันนะฟอร์ดเนี่ย
แล้วไม่ดีเหรอเจ๊
เห็นไหมอ่ะทุกคนเห็นไหมอย่างว่าเพราะมันเป็นอย่างนี้ไง
อ่าเป็นยังไงอ่ะ
ได้เปล่า
มันเป็นยังไงฟอร์ดฟอร์ดอยากรู้อ่ะ
อย่างเงี้ย มันเลอะเทอะ
<laughs>
เลอะเทอะ เชื่อหรือยังทุกคนเชื่อดิฉันหรือยังอ่ะ
โอ้มุกใหญ่มากอะ
อ่าเห็นไหมล่ะเชื่อยัง
มุกในคอใหญ่มากเลย
เนี่ยเนี่ยแหละ เนี่ยนี่ไต่นาง
อยากกิน
อย่างเงี้ย
อยากกินคนเอ้ยอยากกินมาม่า
อืม อืม
เขินนี่
เขินทำไม
เขินเดี๋ยวไม่ได้ เจอดาราเนี่ย
โอ้ย เห็นทุกวันเขินทำไมอ่ะ
เห็นทุกวันอะไรเห็นที่ไหน
คนมาต้องเห็นกันบ้างแหละข่าวเขิบเยอะขนาดนี้
เห็นมันก็ต้อง
จะไม่เห็นเลยนี่
มันก็ต้องเห็นมั่งแหละ
อืม อืม
สวยสวยน่ารักมาก ขอบคุณของขวัญนะครับเว้ย
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะคะ
แต่ว่าคนคนก็แบบรักเจเยอะเนาะ
มันเป็นเรื่องธรรมดาคนรักเราก็เยอะปอดคนเกลียดเราก็มี
อืม
เราจะเอาชีวิตเราไปผูกกับคนรักเราเกลียดเราไม่ได้หรอก
เออ แล้วรักไหมล่ะ
อืม ฮะ อะไรนะ
แล้วรักไหมล่ะ
อะไร ฟอร์ดอย่าเลอะเทอะ แล้วเดี๋ยวมันเนี่ยเธอพูดเล่นอ่ะพูดได้แต่ถ้าเดี๋ยวข่าวเดี๋ยวมีคลิปตัดไปอะไรไปเนี่ยมัน มันเดือดร้อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมันเดือดร้อนเธอต้องมาพูดเธอพูดไม่ได้อีกพี่จะต้องออกมาพูดแก้ให้อีก
ฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ดมีภูมิแล้ว
มันการมีภูมิกับการที่เราอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพี่ไม่อยากจะว่าเธอการที่เรามีภูมิกับการที่เรารู้จัก บริบทนะรู้จัก
อืม
จริงจังกับเรื่องที่ควรจริงจังมันคนละเรื่องกัน
แล้วมีภูมิกับมีเธอไหนดีกว่ากัน
ไปเรื่อยแล้วไอ้ฟอร์ด ไปเรื่อยเปื่อยแฉะแล้วเนี่ยไม่ได้เจอนานเนี่ยสมองหนักกว่าเดิมอีกนึกว่าจะเบากว่าเดิมนะมันหนักกว่าเดิมอีกนะทุกคน
เอาก็ฝันเลอะเลือนตั้งแต่
อาการมันหนักกว่าเดิมอีกมันไม่ใช่มันไม่ใช่เบากว่าเดิมนะมันมันหนักกว่าเดิมอาการมาดูอาการมันสิ
อาการ อาการมันเลอะเลือนตั้งแต่แบบสองสามเดือนที่แล้วอ่ะ
เออ เออมันหนักปะล่ะ มันหนักที่ฉันถึงบอกพวกคุณนี่ไงว่ามันหนัก
เฮ้ย ใครส่งมาให้เนี่ย โอ้โห จักรวาลหรือเปล่า
อืม
มีคนบอกว่าอาการมันเขินแล้วนะ
พี่เหรอ
ฟอร์ด
อืม
กูเจชนะเจชนะสองรอบแล้วอ่ะ เก่งมากเลย
ทุกคนฝากกดติดตามช่องดิฉันด้วยนะคะช่องใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวฟอร์ดอีกรอบหนึ่งฟอร์ดจะไปแล้วนะ
โอเค
เดี๋ยวฟอร์ดจะไปแล้วนะพี่แพรรี่
เออไปเถอะ ไปอยู่กับทำสิ่งที่ตัวเองรักอยู่กับสิ่งที่ตัวเองมีความสุขย้ำว่าพี่มีพี่ดีใจทุกครั้งที่พี่ เห็นรู้ไม่ได้รับรู้ถึงความเคลื่อนไหวของเธอแล้วที่พี่เห็นเธอ มีประสบความสำเร็จเห็นเธอมีความสุขเห็นเธออยู่ได้แบบที่เธอแบบ
อ่าอ่าครับ
อย่างที่เธอเป็นอยู่ทุกวันนี้มันดีมากๆแล้วมันดีมากๆในความรู้สึกพี่เลยนะเธอรู้ไหม
จริงเหรอครับ
จริงอันนี้จากใจเลยนะอันนี้พูดพี่ไม่ติดเล่นนะพี่พูดจากใจเลยนะ
น่ารักมากอ่ะ
จริง
น่ารักมาก
ๆพี่เห็นเธอยังมีความสุขมีรอยยิ้มทุกวันเห็นเธอแบบ อยู่ในมุมของเธอในชีวิตของเธอแล้วเธอเป็นแบบเนี้ยดีมากๆเลย
ขอบคุณครับน่ารักที่สุดเลย
อืม
น่ารักเหมือนเดิม
<laughs> ดี น่ารักเหมือนเดิมดีมาก
ขายช่วงนี้เห็นแบบมีอะไรขายอ่ะอยากกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ยังไม่ได้ปักตะกร้า
อ๋อทำไมอ่ะ
หืม
มันปักได้ไหมอ่ะ
ดูช่องใหม่ยังปักไม่ได้
อืม
อืมเพิ่งเพิ่งทำ
ชงชงชงเก่งนะชงเก่งนะแหม
ฮะ อะไรนะ
ชงเก่งนะชงเก่งนะ
ใคร
เนี่ยแหละเนี่ยแหละเม้นเนี่ยชงเก่งมากเลย
อืม
จิ้นเหรอเอ้ยยังไงเนี่ย ทุกคนพี่แพรรี่สวยไหมอะ ถ้าถ้าพี่แพรรี่สวยกดกดกดหนึ่งมา
อืม ฉันเป็นพี่สาวเธอฉันก็ต้องสวยสิ
น่ารักมากมุกใหญ่มากอะ
เนี่ย
จริงสวยสวยแบบเหมือนเดิมเลย น่ารักเหมือนเดิม
สวยเหมือนเดิมแบบภาษากระเทยหรือภาษาผู้ชาย
สวยเหมือนเดิมเลยจริงๆอันนี้พูดจริงๆเลย
อืม
เดี๋ยววันวันนี้ต้องไปแบบหาแบบเปิดเพลงเปิดอะไรฟังแล้ว
เพลงอะไร
แบบเพลงไงอะไรนะเพลงพอจะมีโอกาสไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย มันร้องต่อไม่ได้
เนี่ยไปเรื่อยอ่ะเล่นไปเรื่อยอ่ะเราอ่ะ
เอาเล่นไม่ได้เหรอ
ติด ติดเล่นไปเรื่อย
นั่นแหละเป็นคนแบบชอบเล่นอะไรแบบเนี้ยเล่นได้ไหมล่ะ
อืม บางเรื่องเล่นได้แต่บางเรื่องก็เล่นไม่ได้
อะอย่างเช่นเรื่องอะไรเล่นไม่ได้อะ
ความรู้สึกเล่นไม่ได้
ความรู้สึกอะไร
เห็นความรู้สึกเล่นไม่ได้
เอาแล้วแล้วพี่ว่าฟอร์ดไม่มีความรู้สึกเหรอ
ก็มีก็สื่อสารแบบตรงไปตรงมาเต้ให้มันชัดไปเลยเอารู้สึกอะไรรู้สึกยังไงก็สื่อสารมา
อ๋อโอเคโอเค
อย่าไม่ต้องติดเล่นอ่ะ
อืม
เออเออเอาสิสื่อสารมาสิ เดี๋ยวยิ่งฉันเป็นพี่เธอน่ะที่ฉันไม่ยิ่งไม่ต้องเกรงใจเธอนะขอฉันจะบอกให้
อ่าแต่แต่ฟอร์ดก็กล้านะฟอร์ดกล้ากล้าเล่นนะ
เอาก็แล้วแต่เธออันนั้นเรื่องของเธอเลยแต่พี่อ่ะพี่อ่ะไม่ต้องไม่ต้องนี่
ถึง ถึง ถึงฟอร์ดจะเด็กหรือเด็ดไม่เด็ดอะไรเงี้ยฟอร์ดก็กล้าเล่นหมดแหละ
เออ เออ
<laughs>
เออ
เอ้ย นอนดึกไหมช่วงนี้เนี่ย
นอนดึกทุกวันเพราะไถ ติ๊กต็อก ช่ำ
เอ้ย
อืมเดี๋ยวจะไปเปย์เดี๋ยวจะไปหาเปย์ผู้ชายแล้ว
เอ้ย
อืม
เจ๊หัวใจมันมันไม่เจ็บบ้างเลยเหรอ
ทำไม ไม่เจ็บเจ็บทำไมไม่ได้บุบสลายเสียหายอะไรมันยังอยู่เหมือนเดิม
เฮ้ยดีเนาะดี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 
ทำไมต้องไปเจ็บด้วยล่ะ
มันไม่รู้สึกแบบอกหักอะไรอย่างงี้บ้างเหรอ
จริงๆยังกินข้าวแซ่บอยู่เลยอกหักมันก็รู้สึกเสียใจมันก็รู้สึกแต่มันแป๊บเดียว
แป๊บเดียวเองเหรอ
เจ็บแป๊บ
ก็ดีว่ะ
เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆเจ็บนิดเดียวเนี่ยเคยฟังเพลงไหม
เก่งเก่งเจ็บเจ็บนิดเดียวเองเหรอ
อืม
อู้แปลกเนาะ
เจ็บแป๊บๆนะเจ็บแป๊บๆเจ็บแป๊บเดียว
ให้ฟอร์ดเจ็บนานจังเลยวะ
อืมกล้านะ ตื่นนะ ไปขึ้นกับเจ๊จ้อให้เจ๊จ้อสอนไป ไปให้เจ๊จ้อสอนไป
เออดีดีดี เมื่อกี้ว่าจะพูดอะไรวะลืมเนาะ ลืมละ
ทุกคนค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องหนูด้วยนะคะ ขอกดติดตามหน่อยขอกดติดตามหน่อยขอบคุณค่ะ
อย่าลืมซื้อกาแฟนะครับ
เดี๋ยวต้องซื้อยังปักตะกร้าไม่ได้
อยากกินอ่ะทำไงดี
แต่กินก็ซื้อสิขาย
อุ้ยเหรอขายเหรอกินฟรีไหมเหรอ
คุณฟรีได้ไงล่ะของซื้อของขาย
อยากกินฟรีอ่ะ
อืม ขายค่ะ
เออ
ขาย อุดหนุนสิของซื้อของขาย
ซื้อทางไหนอ่ะ
ไปเข้าไปในโน่นบ้านฟ้าโน่น
เออได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
บำรุงดีวิตรงวิตีขายหมดแหละ
ชื่ออะไรนะลืม
เป็นแฟนเก่าก็ขายให้ได้ อ้าวจะรังเกียจเงินเงินมันไม่มีแฟนเก่าแฟนใหม่ค่ะ
โอเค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 
ลูกค้าใครเป็นลูกค้าพี่ก็ขายให้หมด
ฟอร์ดฟอร์ดลืมอ่ะชื่อแอปแอปชื่ออะไรนะแอปฟ้าชื่ออะไรนะลืม
อืมว่า
ชื่ออะไรที่รักที่รักอะไรสักอย่างนี่แหละลืม
อืมมันเปิดดูมันเดี๋ยวมันทวนดูมันเดี๋ยว แต่ปะล่ะ มันไปเรื่อย มันหลอน ก่อนมันหลอน
ร้อนแต่ก็น่ารักเหมือนเดิมนั่นแหละ
<laughs> ชมตัวเองค่ะ
อ๋อไม่มีไม่มีใครชมฟอร์ดก็ชมตัวเองอะเนาะ
นี่เห็นคนชมเยอะอยู่เนี่ย มีคนชมเยอะแล้วเนี่ย
ฟอร์ดก็น่ารักเหมือนเดิมนั่นแหละ
เออ อันนี้คือคนอื่นเขาชมเราหรือเราชมตัวเราเอง
ชมตัวเราเองสิ
อ๋อ
ง่ายเหรอดิ
นะ เออ อะไรใหญ่แล้วเด้คืออะไร
ง่ายเหรอดิหมายถึงว่าตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะ
อืม
น้ำหนักขึ้นแล้วดูแลตัวเองบ่อยอุ้ยแบตจะหมดเจ๊แบตฟอร์ดจะหมดแล้ว
อืม เออไป
ชาร์จแบตก่อน อุ้ยทันวะมันเนี่ย
แอดมินดิฉันมันก็ไม่ตื่น
ไปทันอยู่ทันอยู่
เนี่ยมันไม่มีคนกดเข้าไปซื้อหรอกปักหมุดคนมันก็ไม่ซื้อหรอกแล้วคุยจะให้ไปขายของมันก็ไม่ตื่นกันเฮ้ยเหนื่อยกับเด็กจังเลย
อืม
มันไม่ตื่น
มีคนบอกว่าให้ปลอบพี่เขาหน่อยอุ้ยเจ๊แข็งแรงจะตาย
ไม่ต้องปอบปอบทำไม พี่ไม่ได้เป็นอะไร ปอบทำไม
ปลดปลอบ ปลดปลอบอย่างเดียวไม่เป็นหรอ
<laughs> อืม
ปลอบอย่างเดียวไม่เป็นหรอกพี่บอกเลย จะนอนตอนไหนครับเจ๊
ไม่พี่นอนดึกเดี๋ยวพี่ก็นู่นนี่นั่นของพี่ไป คุยเล่นคุยอะไร
อันนี้ถามเป็นตรงๆอ่ะชินชินไหมเนี่ยเรียกพี่เนี่ย
ควรอยากให้เรียกด้วยมันจะก็จะได้ชัด อ่ะพี่ยังแทนตัวเองว่าพี่ได้เลยอ่ะพี่ยังเรียกตัวเองว่าตัวพี่ได้เลย
โอเคโอเค อ่า โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องฟอร์ด
ไม่แต่ว่าเธออ่ะมันต้องพูดแบบที่มันมาจากใจไม่ใช่พูดแบบติดเล่น
เอา
เข้าใจไหมมันต้องเธอต้องพูดมาจากใจเธอที่เธอเรียกพี่ที่เธอเรียกพี่ว่าพี่เพราะว่าเราเป็นพี่น้องกันเธอก็จึงเรียกพี่ว่าพี่
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเธอไปเรียกเพราะว่าเธอแบบ
โอเคโอเคได้ได้
ติดตลก
ไม่ติดตลกพูดจริงก็เรียกพี่แพรรี่เนี่ย
พี่เรียกเธอว่าฟอร์ดหรือพี่แทนตัวว่าพี่เพราะพี่รู้สถานะไงว่าเออพี่เป็นพี่
ครับครับ
เออ
ครับพี่
เนี่ยแล้วถ้าเธอแยกแยะได้อย่างเงี้ยพี่ไม่ติดเลยนะไม่ติดว่าเออ เราจะแบบ สามารถคุยกันหรือว่าเออถ้ามีเรื่องบางเรื่องให้พี่ช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยพี่ยินดี
อ่า โอเคดีเลย
เสมอ เออพี่ยินดีเสมอ
ได้ครับได้เลย
อะไร
ได้เลยครับได้เลย
อืม นั่นแหละ
กินมาม่านานแล้วนี่
มันจะหมดแล้ว
อืม หมดแล้วเหรอ
หิวไม่ได้กินข้าว
มาม่าหมดแล้วแล้วหมดใจหรือยัง
อะไร
มาม่าหมดแล้วแล้วหมดใจหรือยัง
หมดใจกับใคร อ่ะ อ่ะถ้าพี่ถ้ามดสมัยถ้าเธอหมายถึงเธอตัวเธอถ้าพี่มีใจให้เธอพี่จะเลิกกับเธอได้ไง อ่ะเราจะเลิกกันได้ไงถ้าสมมติว่าเรายังรักกันอ่ะพี่จะสามารถเลิกกับเธอได้ไง
อะไรนะ เอาไม่มีใจแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะแล้วมันจะมีอยู่ได้ไงถ้าสมมติว่าพี่ยังมีอยู่สมมติว่าพี่ยังมีใจให้เธออยู่แล้วพี่จะไปมีแฟนแฟนใหม่คนที่พี่เพิ่งเลิกได้ไงถ้าทำแบบนั้น
อ่าโอเคโอเคโอเค
อ้าว เออเอออ่ะ
คันหัวเลยอ่ะ
อ่ะเธอไม่เข้าใจอะไรฟอร์ดอ่ะเธอลองลองถามพี่มาตรงๆเธอลองพูดแบบตรงๆแบบ อะไรที่แบบที่มันแบบ กูไม่ได้ทำทรงมึงอย่ามาบอกว่ากูทำทรงอันนี้กูพูดมาจากใจกูมึงต้องการให้กูทำอะไร มึงต้องการให้กูมาเล่นเป็นอะไรอ่ะกูถามที่ที่มึงมาคอมเมนต์เนี่ยมึงต้องการให้กูมาเล่นเป็นอะไรเป็นตัวตลกของพวกมึงเหรออ่ะกูถาม
เอออย่าตลกนะ
พูดแบบซีเรียสมึงก็แบบกูไม่อยากซีเรียสเพราะว่าน้องอยู่ด้วย
น้องน้อง
มึงจะให้กูมาเล่นเป็นตัวตลกกับพวกมึงอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยเจวินอีกแล้วใจเย็นสิ
ไปไปมามาอะไรอย่างเงี้ยมึงมึงบ้าหรือเปล่า
ใจเย็นใจเย็น
กูไม่ใช่พวกมึง
ใจร่มๆเจ๊
เดี๋ยวกูลงเดี๋ยวกูลงกับน้องกูด่ามึงได้ครึ่งชั่วโมงกูก็ด่าได้นะ
เออ ใจร่มๆ
กูบอกให้
ใจร่ม
โล่มอ่ะโล่มแต่ว่ามันก็คือต้องแยกแยะไง
ๆอืม
ใช่ไหมมันไม่ใช่เราอ่ะฟอร์ดอย่าไปมีความรู้สึกหรืออย่าไปมีความสัมพันธ์ที่เอาความเห็นคนอื่นมาเป็นเกณฑ์มันไม่ได้นะเพราะว่าที่สุดท้ายแล้วมันจะทำให้เราอ่ะลำบาก
อ่า
แล้วเธอจะไม่รู้สึกว่าเธอเป็นตัวของตัวเองบ้างไหมเนี่ยถามจริงเนี่ย
เป็นเจ๊ฟอร์ดเป็นฟอร์ด
เธอไปอ่านคอมเมนต์แล้วเธอมามาแบบเออเธออ่านคอมเมนต์แล้วเธอมาแบบ ไปตามคอมเมนต์น่ะ
ไม่ไปหรอกฟอร์ดฟอร์ดก็เป็นตัวของฟอร์ดนี่แหละฟอร์ดจะตามทำไมอ่ะ
เออพี่แบบอยากให้เธออะเป็นตัวของเธอแล้วก็ฟังความรู้สึกนึกคิดของตัวเองให้มันเยอะๆไม่ใช่ว่าเอาความคิดคนอื่นมาเป็นเกณฑ์เขาอยากให้เราเป็นอันนั้นอันนี้มันไม่ใช่
ไม่ฟอร์ดไม่ตามหรอกฟอร์ดโตแล้ว
ก็ดีถ้าเธอทำได้อะมันก็ดีพี่ก็จะดีใจ
อืมดีแหละ
ใช่ไหมเราควรมีความสัมพันธ์ที่เราเป็นได้เป็นตัวของตัวเองใช่เปล่า
ได้ครับ
อืม อะไร
เปล่า
<laughs>
คิดก็เจวีนไง
ไม่เนี่ยเนี่ยพอพี่พูดแบบเนี้ยเธอก็หาว่าพี่วีนอีกใช่ปะล่ะ
วีนเก่ง
แต่มันคือการพูดแบบให้มันเคลียร์ให้มันตรงอ่ะไม่งั้นมันก็ไม่เคลียร์มันก็ไม่ตรง
อ๋อโอเคครับได้ได้ตรงแล้วตรงแล้วพอแล้ว
เออ
ไม่ต้องวีนแล้ว
เออโอเคถ้าเธอเข้าใจพี่ก็โอเค
เข้าใจครับพี่
เออ ไม่พี่ก็บอกแล้วตอนใช่ไหมที่มีประเด็นใช่ไหมที่เราอันนี้การพี่ก็บอกว่าเออพี่ก็ยังเอ็นดูเธอในฐานะแบบน้องชายคนหนึ่งเสมอ
เป็นดูอย่างเดียวเหรอ
อะไรให้พี่ทำอะไร
ดูเอ็น
อ่ะเห็นปะล่ะเนี่ยเห็นไหมอ่ะทุกคนเห็นปะ
เอาพูดเล่นพูดเล่นเอาไม่เล่นละไม่เล่นละ
เนี่ย เออเนี่ยอ่ะทุกคนเห็นปะล่ะ
ไม่เล่นละ ไม่เล่นแล้วพูดเล่นพูดเล่น
เออ
เอาแล้วดูจริงไหม
ฟอร์ดมันไม่ใช่เรื่องตลก
อ่าโอเคไม่เล่นละไม่เล่นละ เจ๊ก็อย่าเครียดเยอะดิ
มันงานมันเครียดไม่ได้เธอชีวิตเธอไปติดตลกทุกเรื่องไม่ได้
อย่าไปเครียดเยอะ
ไม่เครียดพี่แยกแยะได้เรื่องตลกพี่ก็ตลก แต่เรื่องหนึ่งที่พี่ไม่เคยตลกก็คือเรื่อง ความสัมพันธ์พี่ไม่ตลกเรื่องความรู้สึกพี่ไม่ตลก
อ่าโอเคโอเคโอเคได้ได้
ใช่ปะล่ะ เออ เรื่องแบบด่าคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยมันจะติดตลกได้
โอเค
เรื่องอื่นนะได้เรื่องอื่นนะได้
เรื่องไหน
ก็เรื่องแบบเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยที่แบบจะมาล้อเล่นกันเหมือนเป็นคอนเทนต์อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เอาเรื่องความรักไปเป็นคอนเทนต์เอาเรื่องความรู้สึกเป็นเรื่องคอนเทนต์อ่ะพี่ไม่ทำอ่ะเธอเคยเธอเห็นพี่ทำเหรอ
โอเค ไม่เห็นไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ว่าเพิ่งมาขึ้นเนี่ย
เออนั่นแหละ อ่ะหรือไม่เธอก็ไปตามดูก็ได้พี่เคยเอาเรื่องแบบ เรื่องแบบพี่กับเธอมารื้อฟื้นมาทำเป็นเรื่องคอนเทนต์เหรอพี่ไม่ทำนะ
แบบยังไงอ่ะอย่างเช่น
ก็คือไม่ทำไงเอามาทำเป็นเรื่องตลกอย่างนี้ไง เหมือนสมมติว่าเออสมมติว่าเออ เลิกจากกันแล้วก็ยังมาแบบ ทำอะไรให้คนแบบลงหรืออะไรทำอะไรให้คนเข้าใจว่า พี่สื่อถึงเธอหรือหมายถึงเธอหรืออะไรแบบเนี้ยพี่ไม่ทำ
อ๋อ โอเคโอเค
ใช่ไหมเขาไม่เข้าใจพี่ไหม
เข้าใจครับ
เออแต่ไม่ได้หมายถึงว่าพี่แบบรังเกียจเธอหรืออะไรเธอนะที่ยังมีความ ความเอ็นดูแบบความปรารถนาดีๆให้เธอตลอด
น่ารักมาก
พี่ก็เห็นพี่ยอมรับว่าพี่เห็นความเคลื่อนไหวเธอพี่ต้องเห็นอยู่แล้วเพราะว่าคนมันไม่ได้ unfollow กันมันไม่ได้บล็อกกันอะไรใช่ไหมมันก็ต้องเห็น ใช่ไหมแล้วทำไมถึงพี่ทำใจได้อะไรได้เพราะว่าพี่เอ็นดูเธอไง อ้าวเออ ไม่ได้ดูดูอะไรนางไม่ได้ดุนางหรอกทุกคนตอนเป็นตอนที่ตอนต่อก่อนที่คบกันดิฉันเบิดพูดแรงกว่านี้อีก ถ้าพูดอย่างเงี้ยหน้าหน้าบึ้งแล้วถ้าตอนที่เป็นแฟนกันนะถ้าพูดแบบเนี้ยบึ้งแล้ว
อืม ยังไงเนี่ยเหรอ
วันนี้ดีนะเนี่ยนางยังไม่บึ้งไม่อะไร ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้ว
ครับที่พี่พูดถูกป่ะเนี่ยหรือว่าอะไร
พูดถูกพูดถูก น่ารัก
ไม่พี่พูดถูกไหมหรือว่าพี่พูดอะไรรุนแรงไปวะเนี่ยถ้าพี่พูดอะไรรุนแรงพี่ขอโทษนะแต่ว่าพี่เป็นคนแบบนี้จริง
มาอุ้ย อุ้ยเพิ่งเคยเห็นเจเวอร์ชันเนี้ย
ๆเอ้า
ดีเนาะ
อ่ะแล้วแต่ก่อนไม่ไม่ไม่พูดไม่อะไรแบบนี้กับเธอเลยเหรอไม่บอกอะไรเธอแบบนี้เลยเหรอพี่ไม่เคยมี moment นี้เหรอ
ฟอร์ดเธอฟัง
ไปเรื่อยแล้วไปเรื่อยแล้วทุกคนนะไปละ
เดี๋ยวจะไปแล้วนะ
อะไร โอเค
โอเคไว้เจอกัน
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ได้